ย้อนฟังแม่นกน้อยเล่าถึงเหตุการณ์ วินาทีที่รับรู้ข่าวการจากไปของแม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพรโดยรับรู้เป็นคนสุดท้ายเพราะคนรอบข้างและบุคลากรในวงห่วงสภาพจิตใจของแม่นกน้อย
เมื่อวานนี้เนาะแม่ไลฟ์ อยู่บ้าน ของ พี่ก้องห้วยไร่
แต่แม่นกน้อยก็เห็นภาพและข่าวสารผ่านทางบนจอเฟซบุ๊กซึ่งได้ทำการโทรกลับไปยังพ่อเยอคู่ชีวิตของแม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพรจึงได้รับการคอนเฟิร์มว่ามีการจากไปและไร้ปาฏิหาริย์จริงในระหว่างที่แม่นกน้อยมีการไลฟ์สด
ก็มีบางคอมเมนต์ที่เพิ่นบอกว่าเอ้า ร้องไห้อีกแล้วเหรอ ถ้าบรรยากาศ แล้วก็มาถึงสุด สุดซอยสุดทางค่ะทุกคน
ชี้แจงนะครับ ก็มี
มาฮอดสุดซอยสุดทางแล้ว
อาการสะอื้นมาเป็นช่วงๆนะครับ พร้อมกับ
คุณจะรู้ไหมว่า
เสียน้ำตาในระหว่างที่มีการเล่าด้วยนะครับไปรับชมกันเลยครับ
ข่าว เมื่อวานนี้เนาะแม่ไลฟ์อยู่บ้านของพี่ก้องห้วยไร่ ก็มีบางคอมเมนต์ที่เพิ่นบอกว่า เอ้า ร้องไห้อีกแล้วเหรอ ถ้าบรรยากาศ แล้วก็มาถึงสุดสุดซอยสุดทางค่ะทุกคน มาฮอดสุดซอยสุดทางแล้ว คุณจะรู้ไหมว่า ข่าว การการจากไปอย่างสงบของแม่เย็นวันเนี้ย แม่ฮู้รุ่นหมู่เดะค่ะ แม่ฮู้รุ่นหมู่เดะค่ะลูก ในความทำอะไรไม่ถูกเลยอะของพ่อเยอะ ก็ยังไม่บอกใครเลยอะยังบอกบ่ทันได้บอกแม่บ่ทันได้บอกแม่บ่ทันได้บอกแม่ จนแม่ได้โทรถามพ่อแม่เห็นโพสต์ขึ้นหน้าเพจ หน้าเพจ หน้าเฟซต่างๆ เยอะ อีหลีติ แม่เห็นคนโพสต์ แม่ก็แอบหวังปาฏิหาริย์คือกัน แม่ก็แอบหวังปาฏิหาริย์คือกัน เป็นการสูญเสีย สูญเสียครั้งใหญ่ในครอบครัวเสียงอีสานค่ะทุกคน เป็นเรื่องจริง แล้วก็เป็นเรื่องจริง ที่เจอเหตุการณ์ต่อเนื่องตลอด ตอนนี้คู่ชีวิตของเพิ่นก็พ่อเยอะมือกลองในตำนาน มืดแปดด้านค่ะ เฮ็ดหยังบ่ถูก เฮ็ดหยังบ่ถูก ลงจากเวทีมื้อนี้ ขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว แม่ก็สิกลับ กลับอุดรค่ะ กลับอุดร เพราะว่ามื้ออื่นสิรับ สิรับศพ อ่า รับร่าง กลับมาบ้าน ตอนนี้ยังอยู่โรงบาล ยังอยู่โรงบาล ทุกคนเฮ็ดดีที่สุดแล้วค่ะ แฟนเพลง เอฟ ซี ทุกคนลูกเต้า ซึ่งร่วมกันระดมทุนเนาะ ก็มีให้ด้วยเสน่หาซื้อบัตร ซื้อบัตรซอย ซื้อบัตรซอย หมายกำหนดการอย่างอื่น แม่นกก็สิ ก็สิบอกอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ก็สิบอกอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ก็ ก็ยังบ่รู้คือกันค่ะ ก็ยังบ่รู้คือกัน แต่อยากบอกลูกๆว่า แม่ก็รู้ รู้เป็นคนสุดท้ายพร้อม รู้เป็นคนสุดท้ายก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งทางลูกเต้าว่า ยังบ่ทันอยากให้แม่รู้ ยังบ่ทันอยากให้ <coughs> ทีมงานรู้ มันเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะลูก มันเป็นไปบ่ได้ ขอบคุณสู่กำลังใจ ที่แม่มาไลฟ์นี่คือมาขอบคุณสู่กำลังใจ <coughs> บ่มีผู้ใดอยากให้เกิด แม่นี่ยังบ่อยากให้เกิด สภาพจิตใจแม่ คือต้องแกร่งแค่ไหน จึงจะทนต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวเสียงอีสาน เว้าบ่ออกค่ะทุกคน บ่รู้สิเว้าหยัง บ่รู้สิเว้าหยัง แล้วก็ ในครอบครัว ก็มีหลานน้อย น้องคะน้า ลูกท้าวคิกนี่แหละ พ่อก็ตีกลอง ท้าวคิก พ่อเยอก็เตรียมสิจัดงาน รอว่าถ้าปรึกษาแม่ ว่าเฮ็ดอิหยังก่อน สิเฮ็ดอิหยังจั่งใดแบบใด แต่แฟนเพลง เอฟ ซี แวดวงหมอลำ อ้ายเอื้อย ลูกเต้าน้องนุ่งซุคน ก็ทักหา ทักหาแม่ ด้วยความห่วงเนาะ ห่วง ห่วงอีแม่เด้อ ห่วง <coughs> ที่บ่อยากพ้อ เอ้า ข้อยต้องมาวางผ้า เฮ็ดบุญหาจี่ผู้เกิดก่อนข้อยติ สภาพจิตใจอะ มันบ่ไหวแล้ว มันบ่ไหวแล้วค่ะทุกคน
สภาพจิตใจคงแหลกสลายไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการสะอื้นตลอดการชี้แจงการไลฟ์สดนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจให้ทางแม่นกน้อยนะครับ แล้วก็กำลังใจทางครอบครัวของแม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพรด้วยนะครับ สวัสดีครับ